สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราจะพาไปกินอาหารอินเดียที่ Royal Chicken จันทบุรี ตำบลจันทนิมิตร อำเภอเมืองจันทบุรี นะครับ เป็นอาหารอินเดียที่ทานง่ายนะครับ เราจะพาไป ชิมกันครับ Royal Chicken จันทบุรีครับ ครับ การกินก็คืออันนี้ใส่ลงไป เนี่ยใส่ลงไป พร้อมกับตัวนี้ นะ ใส่ลงไป อีกสักหนึ่งลูก อืม อืมอืม อร่อย อันนี้คือข้าวหมกไก่
Chicken butter ค่ะ
อืม chicken butter
อันนี้ garlic cheese naan ค่ะ
อืม
อันนี้น้ำจิ้มที่ทานกับข้าวหมกไก่นะคะ
อ่า
คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ครับผม
อันนี้ผักเครื่องเคียงค่ะเนาะ เอาเกลือค่ะ ขอเกลือค่ะ
ขอเกลือ
ค่ะโรยใส่ที่หอมค่ะ
ดูวิธีการกิน
โรยใส่ที่หอมเลยจ้ะ
ครับอ่า
อ่า แล้วคุณพี่ก็บีบมะนาวเลยค่ะ บีบให้ทั่วที่หอมค่ะ
บีบมะนาว
ค่ะ
ครั้งแรกนะเนี่ยบีบมะนาว
เอาให้ทั่วเลยค่ะ ทุกอันเลยที่หอมจ้ะแล้วก็ทานกับอาหารทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะเลยค่ะ
ทั่วเลย ครับ อ๋อโอเคต้องเอามาห่อไหมครับ
ไม่ต้องหรอกค่ะ เอาจิ้มก็ได้ค่ะ
ไม่ต้อง
ตักแกงใส่จานแล้วเราก็จิ้มน้ำแกงทานเลย
อ๋อ และนี่ก็คือทานได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับข้าวหมกไก่ สูตรอินเดีย นี่เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตการกินด้วยมือด้วยข้าวหมกไก่นะครับ อันนี้คือข้าวหมกไก่สไตล์อินเดียนะครับ นี่มีเนื้อไก่ด้วยเนี่ยนะฮะเนื้อไก่เนื้อเลยนะฮะเดี๋ยวจะมาเราลองดูนะครับ เดี๋ยวเราตักมาก่อนนะครับ นี่นะเนื้อไก่นี่ครับเนื้อไก่ ข้าวหมกไก่สไตล์อินเดียนี่ ดู นะคนอินเดียเรากินนะฮะก็จะใช้มือในการกินนี่ นะ เยอะขนาดแท้ต้องใช้มือรสชาติอร่อยนะฮะ นะฮะ เนี่ยฮะ อร่อยครับรสชาติ โอเคครับ มาดูการกิน นะครับอันนี้ แล้วก็เอาอันนี้มา อันนี้คือ ความ นี่ ส้มนี่ แล้วก็ช้อนตักนี่ อืม อือหือ อันนี้เขาเรียกมาซาลาทีนะเป็นชาอินเดียอ่ะลองชิมดูนะเป็นชาอินเดียนะครับ มีเครื่องเทศนะ เขาเรียกว่ามีเครื่องเทศอยู่นะลองชิมดู อ่ะลองชิมดู อือหือมีเครื่องเทศจริง อร่อยครับอร่อย นะกิน คู่กับอย่างอื่นไปด้วยอร่อยนะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ